หลังจากเราออกจากเราแล้วเราจะไปเที่ยวที่นาฮ้องกันต่อนะครับ เส้นทางไปยังไง มายังไงเดี๋ยวผมจะแนะนำให้นะครับ เริ่มต้นเราจะต้อง ออกจากเรา ไปที่ทางทิศตะวันตกนะครับผมตามผมมาครับ ด้วย และ พวกเรากำลังเดินทางไปครับ เลี้ยวซ้ายมือ ตรงนี้ก็คือทางเข้าโรงเรียนพระยืนวิทยาคารครับ และแถวนี้ก็ เป็นสถานที่ให้ คนเขาเลี้ยงวัวครับ อาจจะเป็นสถานที่ส่วนบุคคลหรือสถานที่รกร้างว่างเปล่า แต่ชาวบ้านก็สามารถ มากันได้เพื่อขอนำวัวเข้ามาเลี้ยง เกิด ได้ และพวกเรากำลังจะถึงนาฮ้องแล้วครับ ข้างทางครับ สามารถเรียก ว่านาฮ้องครับหรือนาล่อง ส่วนมาก ชาวบ้านแถวนี้ จะนิยม การ แต่งหรือ นี่ครับก็คือบริเวณ ที่เขาเรียกว่านาห้องครับผม หรือนาล่องครับ แต่ภาษาอีสานเรียกว่านาห้อง เพราะคนส่วนใหญ่แถวนี้ จะทำอาชีพการประมงก็คือการเลี้ยงปลาขายครับผมและเลี้ยงวัวไปด้วยครับ เป็น พื้นเพของตามธรรมชาติที่บรรพบุรุษเคยทำมาครับผม เป็นไงบ้างครับ นาห้องที่ผม พามาดูบริเวณที่ทำการประมงน้ำจืดนะครับ และผมขอจบการ บรรยายและการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวแค่นี้ครับและขอ ติดตามคลิป ต่อไปข้างหน้านะครับว่าผมจะพาไปที่ไหนดีครับผม ครับสวัสดีครับ